ข้าวมันไก่ซอยแปลงนามครับวันนี้ที่นำมาเสนอทุกท่าน ใช้ไก่ไทยตอน เนื้อนุ่มๆหนังกรอบกรอบ ใช้วิธีหุงแบบ ดั้งเดิมเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้ว ต้องไม่พลาดนะครับ ตัวข้าวมัน อร่อยแบบมีรสชาติหอมกระเทียม ข้าวนุ่มไก่ต้มเนื้อแน่นไม่แข็งน้ำจิ้มรสชาติโอเค อาจจะไม่อาจวันที่ไปไม่ใช่น้ำจิ้มแบบทำวันต่อวันนะครับอาจจะมี อาจน่าจะค้างคืนแต่ก็โอเค ไปจากฟาร์มที่นครปฐมนะครับมาต้มจนเนื้อเหนียวนุ่ม หนังกรอบๆเป็นเอกลักษณ์รวมทั้งวิธีการหุงข้าวแบบเตาถ่านทำให้เม็ดข้าว เรียงสวยงามน่ารับประทาน ทางร้านไม่จะไม่มีน้ำซุปเสิร์ฟนะครับ วันที่ไป ไม่แน่ใจว่ามีให้ไหมแต่รู้สึกจะ น่าจะมีนะครับแต่ว่ารสชาติธรรมดา ราคาจานหนึ่งก็ อยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ นะครับ ถ้าเป็น ข้าวมันไก่น่องสะโพกก็จะเป็น หกสิบแปดสิบ อ่าแล้วถ้าเป็นจานก็จะมีแบบราคาเป็นร้อย ร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยนะครับ คนที่จะมา ลางร้านเนี่ย ถ้าให้ดีมาทางรถไฟฟ้าใต้ดินก็ดีนะครับ มาขึ้นที่สถานี รถไฟฟ้าใต้ดินซอย ซอยมังกรวัดมังกรนะครับเสร็จแล้วเดินขึ้นมาทาง ซอยแปลงนามพอเดินขึ้นมาก็สังเกตทางขวามือเดินขึ้นมาเลี้ยวขวาเลยครับซอยแปลงนามแล้วเดินมานิดหน่อยก็เจอ ติดกับร้านข้าวต้มหรือว่าร้านข้าวแกงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เลๆอยู่เหมือนกันครับ ก็หวังว่าทุกท่านถ้ามีไปเยาวราชลองแวะเจ้านี้ดูนะครับเป็นเป็นร้านเก่าแก่นะครับ ก็ใน แล้วก็ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น มีโอกาสลองแวะชมนะครับ เอามาชมแล้ว คอมเมนต์ถูกใจไม่ถูกใจ นะครับแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ก็คือสินเชื่อ ส่วนไอ้สินเชื่อไอ้เงินสดเงินสดเนี่ยมันไม่ต่อต่ำกว่าสองพันห้าจากเดิมอะหมื่นแปด ก็เดี๋ยวลองดูสักตั้งหนึ่งถ้ามันไม่ไหวก็ค่อยถึงแล้วคุยทางว่าเออเราไม่ไหว ค่ะ ค่ะ เพราะเมื่อก่อนมันบอก ก็มีบอกว่าเจ๊อะบอกว่า ต่อใช่ไหม ถ้าคุณอยากให้นี่ลดเอ้ยลดลงก็ใส่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเออใส่ขึ้นแล้วก็ใส่เพิ่มตับที่คุณไม่ใส่
เขียวเสวยถูกใจหวานมัน
แวะแวะกินข้าว
เติมมาม่วงน้ำดอกไม้สุกลูกใหญ่หอมหวานทานอร่อยครับสองโลห้าสิบสี่โลร้อยเดี๋ยวนี้น้ำดอกไม้สุกลูกใหญ่หวานหวาน
ก็มาเพิ่มละ
เติมแตงโมจินตลาลูกใหญ่เนื้อแดงปานีกันลูกละสามห้าสามโลร้อยเลย
ไม่ เอ่อไปที่ที่เขาแล้วแล้วก็
เติมสับปะรดศรีราชาหัวใหญ่เนื้อแดงครับหวานครับสองปกติสี่ห้าโลร้อย เติมทุเรียนหมอนทองระยองแท้หวานมันทานอร่อยที่
ค่ะ